สวัสดีค่ะ ในตอนที่ 5 นี้เราจะมาดูกันต่อถึงวีรกรรมของ HarleyQuinn หลังจากที่ตอนที่แล้วได้เพื่อนร่วมทีมใหม่มา นั่นก็คือ King Shark ดูเหมือนเรื่องทุกอย่างจะเป็นไปตามที่ฮาร์ลีย์วางแผนไว้ เพื่อการเข้าร่วมทีม Legions of Doom แต่ว่าอุปสรรคมันก็เข้ามาเรื่อยๆเลยนะคะ ขัดฮาร์ลีย์ตลอดเลย มาดูกันนะว่าในตอนนี้ฮาร์ลีย์จะต้องเจออะไรวุ่นวายอีกหรือเปล่านะ หลังจากที่ไซบอร์กแมนเจ้าของอพาร์ตเมนต์เนี่ยเขาไม่โอเคกับทีมของฮาร์ลีย์นะคะ ก็เลยไล่ทุกคนออกจากอพาร์ตเมนต์ไปเลยฮาร์ลีย์กับไอวี่เลยต้องไปหาแหล่งกบดานใหม่ แล้วก็มีนายหน้ามาแนะนำสถานที่เนี่ยนะคะ ทั้งลาวาทั้งฐานใต้ดิน แต่ว่าที่ไหนๆก็ไม่ถูกใจฮาร์ลีย์สักที่เลย ฐานกบดานของวายร้ายเนี่ยมันจะสื่อถึงตัวตนของคนคนนั้นฮาร์ลีย์ก็ต้องมาคิดนะคะว่าตัวเองเนี่ยเป็นวายร้ายแบบไหนคิงชาร์คค่ะเขาโผล่มาพร้อมกับพัสดุที่เป็นเสื้อสกรีนคำว่า Suicide Squad เขาก็นึกว่าเป็นยูนิฟอร์มใหม่ของทีมนะคะว่าไม่รู้ใครส่งมาเนี่ยฮาร์ลีย์ก็บ่นๆนะคะว่ามันมาจากไอทีม Suicide Squad นี่แหละ ที่อยากจะชวนเธอเข้าทีมมานานและน่าเบื่อมาก เพราะว่าตัวฮาร์ลีย์ควินเองใน comic เธอก็อยู่ทีม Suicide Squad นะคะ เป็นการแซวๆไปในตัวเนาะแล้วคิงชาร์กก็จับเอาเสื้อเนี่ยใส่ให้เพื่อนเลยนะคะ ดูแกตื่นเต้นมากๆเลย poisonivy ก็เลยช่วยเพื่อนค่ะ ให้นึกถึงตัวตนของเธอนะฮาร์ลี่ไหนลองคิดซิว่าในตอนแรกเนี่ยทำไมเธอถึงได้กลายมาเป็นวายร้ายได้ฮาร์ลีย์ควินก็อ้ำอึ้งค่ะ เอาแล้ววายร้ายคนไหนแหละที่เธอชอบ เจ้าตัวก็ไม่รู้อีกนะคะว่าชอบคนไหนนายหน้าที่จะหาสถานที่ให้เนี่ยก็เลยหงุดหงิดนะคะ ถามอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้ เธอก็คาดคั้นฮาร์ลีย์ควินค่ะว่า ตกลงแล้วเนี่ย เธอเป็นคนแบบไหนฮาร์ลี่พออยู่ในสถานการณ์ที่บีบคั้นแล้วต้องใช้สมองหนักๆเนี่ยฮาร์ลี่ก็เลยถึงกับระบบรวนเลยนะคะ จู่ๆเธอก็แน่นิ่งยืนแข็งเป็นหินเลยฮาร์ลี่พังแล้วนั่นเอง คิงชาร์กก็อยากช่วยเพื่อนค่ะ เข้าไปงับหัวฮาร์ลี่
Dude. Hey, whoa! Stop!
คือเขาอยากจะทำ CPR ให้กับฮาร์ลี่นั่นเองนะคะ แต่ว่ามันใช่ไหมเนี่ยนะมางับทั้งหัวเลย คนอื่นก็ตกใจ เฮ้ยคิงชาร์กแกทำบ้าอะไรเนี่ยด็อกเตอร์ไซโคค่ะ เขามีพลังจิตนะ พอเห็นฮาร์ลี่เป็นแบบนี้เลยรู้ว่าสมองได้หยุดทำงานไปชั่วคราว ไอวี่เป็นห่วงเพื่อนมากค่ะ เลยขอร้องให้ด็อกเตอร์ไซโคเนี่ยช่วยหน่อยนะ แล้วเขาก็เลยบอกโอเคโอเค งานกล้วยๆ เดี๋ยวจะเข้าไปในจิตใต้สำนึกของฮาร์ลีย์ไม่เกิน 2 นาที เรียบร้อย แต่ poisonivy เขาไม่ยอม เธอไม่ยอมให้ด็อกเตอร์ไซโคเข้าไปในหัวเพื่อนรักของเธอคนเดียวแน่ๆ ถ้าจะไปก็ไปกันให้หมดนี่แหละ แล้ววิธีการที่จะเข้าไปในจิตใจคนอื่นน่ะมันยากมากนะ เพราะฉะนั้นเตรียมตัวให้ดี นั่นก็คือเราจะต้องจับมือกัน แล้วก็ทำท่านี้
Now everyone hold hands and squeeze your butt cheeks together.
อันนี้ก็เป็นวิธีการของดรไซโคนะคะ แต่ละคนนี่ก็บ้าจี้ทำตามนะ แล้วทุกคนก็เข้าไปในจิตใจของฮาร์ลีย์ค่ะ แล้วพอจิตออกจากร่างเนี่ย ทุกคนก็ร่วงค่ะ ลงไปนอนกองกับพื้นเลย แล้วทุกคนก็เข้ามาสู่จิตใต้สำนึกของฮาร์ลีย์ควินค่ะ ไอวี่บอกว่าโอ้โห นี่ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยกว่าชีวิตจริงของนางอีกนะ ก็เป็นลักษณะเหมือนพิพิธภัณฑ์นะคะ มีรูปต่างๆ เป็นความทรงจำของเธอนั่นเอง เพราะว่านี่คือพิพิธภัณฑ์แห่งความทรงจำของฮาร์ลีย์ควินนั่นเอง มาดูกันนะว่ามีอะไรบ้าง มีทั้งความทรงจำที่ดีสมัยวัยเด็กของฮาร์ลีย์ค่ะ ทุกคนก็เดินไปดูนะ นี่มันเรื่องส่วนตัวมากๆเลยแหละ แต่ก็พากันแอบดูนะ ฮาร์ลีย์สมัยเด็กนะคะ ก็ปากร้ายแต่เด็กเลยซนมาก แล้วก็มาถึงความทรงจำสมัยเรียนนะคะ แล้วทุกคนก็มาเจอฮาร์ลีย์ควินกันสักที เธอก็ดีใจที่เห็นเพื่อนๆนะคะ คิงชาร์กก็งงว่าเอาแล้วฮาร์ลีย์อยู่ในจิตใจของฮาร์ลีย์แล้วจะมีฮาร์ลีย์ได้ยังไง จะถามให้งงทำไมนะเนี่ย ดรไซโคค่ะบอกว่าเดี๋ยวจะมา reboot จิตของฮาร์ลีย์ควินให้กลับคืนเป็นปกติ พวกเขาเนี่ยต้องหาปุ่มเปิดปิดในจิตใจของฮาร์ลีย์ให้เจอนะคะ คิงชาร์กก็ซนค่ะ มือจะไปจับนั่นนี่ ดรไซโคตีมือเลยค่ะ บอกห้าม ห้ามจับ ห้ามขยับ ห้ามแตะอะไรใดๆทั้งสิ้นดูได้แต่อย่าจับเด็ดขาด เพราะว่าสมองเนี่ยมันมีระบบป้องกัน ถ้าไปจับไปแตะอะไรที่มันไม่เข้าที่เข้าทางแล้วก็มันจะเริ่มรวนทันที ฮาร์ลีย์ควินค่ะ เธอดึง poisonivy ไปคุยว่า รู้สึกว่ามีบางอย่างที่ผิดปกติในตัวเธอ ทำไมเธอถึงไม่รู้ว่าตัวเองจริงๆแล้วเป็นคนยังไง ไอวี่บอกค่ะว่าไหนๆก็เข้ามาในจิตใจของเธอแล้ว เราก็จะมาหาคำตอบกันในนี้ ทั้งคู่ก็เดินผ่านความทรงจำของฮาร์ลีย์นะคะ ไปเจอตอนที่ฮาร์ลีย์ควินโดนโจ๊กเกอร์เนี่ยจับเธอโยนลงบ่อสารเคมีค่ะ เธอจำได้นะว่าโจ๊กเกอร์เนี่ยเป็นคนผลักเธอลงไปทำให้เธอกลายมาเป็นฮาร์ลีย์ควินแต่ว่าพอ run ภาพมาแล้วเนี่ยกลับกลายเป็นว่าฮาร์ลีย์ควินเนี่ยเป็นคนกระโดดลงบ่อไปเองนะคะ
Hey, it glitched and skipped over Joker pushing me. What? It did it again. See that?
เหมือนภาพมันติดๆขัดๆยังไงอย่างนั้นแหละ เธอก็งงว่าเฮ้ยมี glitch อยู่ในภาพด้วยเหรอ คือความจริงเธอไม่ได้โดดไปเองนะคะ โจ๊กเกอร์ต่างหากที่ผลักเธอไป พอ re ภาพดูอีกหลายๆรอบเนี่ย ก็เป็นเหมือนเดิมนะคะ ฮาร์ลี่ไม่เชื่อนะคะ ดรไซโคเขาก็หาสวิตช์เจอนะคะกำลังจะกดแล้วแหละกำลังจะได้ออกจากจิตใจฮาร์ลี่นะคะ แต่ว่าฮาร์ลีย์ควินค่ะ เอามือเอื้อมไปจับความทรงจำของตัวเอง ไอวี่บอกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเคยฟังไหมคะ ก็ไม่นะ เสียงเตือนดังขึ้นเลยค่ะ ระบบเตือนภายในจิตใจของฮาร์ลีย์ควินทำงาน สมองล็อกดาวน์ทันที ทุกคนต้องรีบหาทางออกฉุกเฉิน ไอวี่โวยวายเลยค่ะ จะติดอยู่ในนี้ไม่ได้นะ แล้วพวกต้นไม้ของเธอเนี่ยจะทำยังไง เดี๋ยวก่อนนะ ห่วงตัวเองกับเพื่อนๆก่อนดีไหมเนี่ย แล้วจู่ๆก็มีเสียงเด็กร้องไห้ค่ะ คิงชาร์กเห็นนะคะ โอ้ก็เข้าไปพูดคุยนะคะ เป็นคนรักเด็กนะ เดินไปช่วยหลงทางเหรอจ๊ะ แล้วเด็กผู้หญิงคนนี้ก็จับคิงชาร์กทุ่มทุ่มทุ่มเลยค่ะ
No need for tears, Munchkin. I'll help you find your way.
นั่นก็คือฮาร์ลีย์ควินเด็กแสบในตอนเด็กนั่นเอง แสบไม่เบาเลยนะ สมองของฮาร์ลีย์ควินค่ะ เธอส่งตัวเธอเองเนี่ยสมัยเด็กมาจัดการผู้บุกรุก แล้วถ้าเกิดว่าพวกเขาเนี่ยได้ตายภายในจิตใต้สำนึกของฮาร์ลีย์ควินนะคะ ร่างกายจริงๆก็จะต้องตายตามไปด้วย ยุ่งแล้วไง แล้วแก๊งฮาร์ลีย์ควินเด็กก็ลุมเลยค่ะ เดอะแก๊งก็พากันวิ่งหนีเลยนะ สู้กันวุ่นเลยนะคะ ทุกคนก็ตามดรไซโคไปทางลิฟต์เลยค่ะ เขาเป็นคนเดียวแล้วแหละนะที่น่าจะช่วยทุกคนได้ มันต้องมีทางออกฉุกเฉินสิ แต่ว่าก็ดันไปพลาดกดปุ่มอะไรไม่รู้นะคะ แล้วก็ไปโผล่ในจุดรับประสาทม่านตาของฮาร์ลีย์ควินนะคะ ทุกคนก็ได้เห็นโลกภายนอกผ่านสายตาของฮาร์ลีย์ควินนะคะ แล้วไซบอร์กแมนค่ะ เขาคิดว่าเดอะแก๊งเนี่ยได้ตายไปแล้วนะคะ ทำไงดีเนี่ย ห้องก็ขายไม่ออกนะสิ แล้วเขาก็ได้พูดคุยกับคู่หูนะคะ ว่าเอาไงดี สรุปได้ความว่าจะเอาเดอะแก๊งเนี่ยไปเผาทำลายศพไปเลยนะคะ ฮาร์ลีย์และเพื่อนๆเนี่ยยืน stun เลยค่ะ แล้วเราก็ได้รู้นะคะว่าไซบอร์กแมนเนี่ยแกเคยเป็นสายลับสมัยหนุ่มๆ ยังได้รู้อีกนะว่าถ้าไม่ได้ออกจากจิตใต้สำนึกของฮาร์ลีย์ควินเนี่ยมีหวังได้ตายกันหมดทั้งแก๊งแน่ๆ แล้วก็เลยลองกดลิฟต์ใหม่ค่ะมาอยู่กันที่ห้องจิตใต้สำนึกจริงๆของฮาร์ลีย์ควินแล้วนะ โอ้โห มีแต่โจ๊กเกอร์เต็มไปหมดเลยค่ะ ไอวี่ก็มองนะคะว่าแน่ใจนะว่าลืมโจ๊กเกอร์ได้ละ ดรไซโคบอกให้ทุกคนแยกย้ายกันไปหาทางออกฉุกเฉินค่ะ แต่ว่าจู่ๆแก๊งเด็กของฮาร์ลีย์ควินก็ตามมานะ ทุกคนก็ต้องวิ่งหนีกันอีกแล้ว สู้กันไปสู้กันมานะคะ แก๊งเด็กฮาร์ลีย์ควินเนี่ยเยอะมาก พวกเขาสู้ไม่ไหวค่ะ แล้วจู่ๆก็มีชายปริศนามาช่วยไว้ เขาบอกให้ตามไปนะ จะพาไปหาทางออกฉุกเฉิน จะรออะไรล่ะคะ ก็เผ่นกันทันทีสินะ แล้วคนคนนี้ที่มาช่วยไว้นะคะ ก็คือแฟรงกี้มิวนิสสมัยเด็กๆนะคะ เป็นดาราดังมากจากซีรีส์ของทางฝั่งอเมริกันเขาอะนะคะ และฮาร์ลีย์เธอเป็นติ่งไง เป็นรักแรกของเธอสมัยเด็กๆ จิตใต้สำนึกลึกๆของฮาร์ลีย์ก็เลยส่งพระเอกคนนี้มาช่วยเพื่อนๆนะคะ กลับมาดูทางฝั่งโลกปัจจุบันค่ะ ไซบอร์กแมนกับคู่หูคุณป้าคนนี้นะ แกชื่อโกด้า ก็เป็นสายลับทั้งคู่นะคะ แบบเกษียณแล้ว เคยกิ๊กกันนะคู่นี้สมัยเป็นสาวๆหนุ่มๆนะคะ มาช่วยขนศพไปที่ห้างร้างแห่งหนึ่งของลุงนะคะ ลุงไซบอร์กแมน แล้วเก้าอี้ของลุงแกเนี่ยเป็นแบบมีลูกเล่นเยอะนะ บินได้งี้ มีอาวุธออกมางี้ มาดูทางฝั่งของฮาร์ลีย์ต่อนะคะ เหลือบไปมองเห็นประภาคาร ซึ่งสถานที่แห่งเนี้ยมันเก็บความทรงจำที่เลวร้ายแล้วก็บ้าๆของเธอไว้ที่นี่ค่ะ ฮาร์ลีย์คิดนะคะว่าเธอต้องรู้ origin ของเธอให้ได้ แต่ด็อกเตอร์ไซโคค่ะห้ามอย่าไปยุ่งเลย แล้วฟังใครที่ไหนอะฮาร์ลีย์เธอบอกให้เพื่อนๆหนีไปก่อนเลยค่ะ คือต้องรู้ให้ได้นะมันคาใจ เพราะว่าถ้าจะกลับไปโลกแห่งความจริงเนี่ย ยังไงตัวของเธอเองเนี่ยก็ยังทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอันสักทีนะ ต้องรู้ให้ได้ ด็อกเตอร์ไซโคค่ะบอกผ่านเลย แต่ว่าไอวี่ค่ะยืนยันจะอยู่ต่อแหมก็แน่นอนเนาะ แล้วเธอก็โน้มน้าวทุกคนนะคะ เคเฟสนายมีใครรับเข้าทีมบ้างไหม มีใครเห็นค่าความสามารถในการแสดงของนายบ้างไหม ก่อนที่จะมาร่วมทีมฮาร์ลีย์เนี่ย แล้วดรไซโค ใครเป็นคนชวนนายมาร่วมทีมเมื่อตอนที่คนทั้งโลกเนี่ยหันหลังให้นายส่วนคิงชาร์คค่ะยังไม่ต้องพูดอะไรนะคะเขาก็บอกร่วมด้วยเลยนะคะน่ารักมากนะแก๊งเด็กฮาร์ลีย์ค่ะก็มาดักทางแต่ว่าเยอะเยอะแบบเยอะมากอะไม่น่ารอดแล้วนะคะเคลเฟสค่ะเขาตัดสินใจสละชีวิตตัวเองเบี่ยงเบนเพื่อช่วยทุกคนนะคะโดยการเปลี่ยนร่างเป็นแฟรงกี้ดาราขวัญใจวัยเด็กของฮาร์ลีย์นะคะพอแก๊งเด็กเห็นเท่านั้นแหละนะคะเข้าไปลุมเข้าไปกรีดได้ผลด้วยเฉยเลยนะฝั่งทางโลกปัจจุบันนะคะไซบอร์กแมนแกก็พร้อมจะเผาศพทุกคนแล้วนะเอาไงล่ะทีนี้ต้องรีบแล้วนะแก๊งฮาร์ลีย์ควินมาถึงประภาคารค่ะข้างในมีสภาพเหมือนอาคัมอไซลัมเลยจิตใจฮาร์ลีย์มันวนเวียนอยู่ในโรงพยาบาลอาคัมนะเพื่อนๆก็เลยอ่ะไปส่องหน่อยละกันทั้งๆที่ไม่ควรไปวุ่นวายนะแต่ก็อยากรู้นี่เนาะได้เห็นฮาร์ลีย์ควินตอนเด็กๆนะคะก็มีครอบครัวที่แตกแยกแล้วก็กับโจ๊กเกอร์นะคะและฮาร์ลีย์ควินก็เห็นตัวเองค่ะในฉากที่ตกลงบ่อสารเคมีเธอเข้าใจมาตลอดเลยนะว่าโจ๊กเกอร์เป็นคนผลักเธอค่ะแต่ความจริงแล้วไม่ใช่นะคะเธอนั่นแหละที่เต็มใจกระโดดลงไปเพื่อโจ๊กเกอร์เอง เธอเลือกที่จะ blame โจ๊กเกอร์กับการตัดสินใจในครั้งนั้นแต่มันเป็นการตัดสินใจของเธอค่ะทุกอย่างที่ผ่านมาเป็นเพราะตัวเธอที่ตัดสินใจเองทั้งนั้นเรื่องนี้ทำให้ฮาร์ลีย์ควินตระหนักได้ถึงความจริงบางอย่างเธอเดินเข้าไปสิงร่างตัวเองในความคิดนะคะได้ไงเนี่ยแล้วเธอก็ทำให้ตัวเองเชื่อนะคะว่าตัวเองเป็นคนที่บอกเลิกกับโจ๊กเกอร์ในฉากเปิดตัวของเรื่องนะคะจะเห็นได้ว่าเธอได้บอกลากับโจ๊กเกอร์เนาะและนั่นก็คือ origin ใหม่ของเธอโจ๊กเกอร์ไม่ได้สร้างเธอมาค่ะเธอนั่นแหละที่สร้างตัวตนฮาร์ลีย์ควินขึ้นมาเองแต่ว่าใครมันจะไปเปลี่ยนความทรงจำของตัวเองได้ที่ไหนกันล่ะเนี่ยแต่นี่คือฮาร์ลีย์ควินนะคะเธออยู่เหนือความจริงทุกสิ่งอย่างความทรงจำของเธอสติของเธอเธอควบคุมเองได้ค่ะโอ้โหล้ำไปอีก beyond มากและเธอก็ได้ทำให้จิตใต้สำนึกของตัวเธอเองกลับมาเป็นปกติและมั่นคงอีกครั้งเคลเฟสค่ะเขารอดมาได้นะเพื่อนๆดีใจเลยเข้าไปกอดอ่ะแล้วทีนี้ก็ไปหาทางออกกันดีกว่าคุณลุงไซบอกแกก็เผาทีมฮาร์ลี่เลยนะคะแต่ดีนะทุกคนตื่นมาก่อนโมโหมากเลยนะคะทุกคนนี่ลุงพยายามฆ่ากันใช่ไหมเนี่ยฮาร์ลีย์ควินมองสถานที่รอบๆค่ะเธอถูกใจมันมากสถานที่เนี่ยไม่ได้บ่งบอกความเป็นตัวตนของคนคนนั้นค่ะแต่คนที่อยู่อาศัยแห่งนั้นแหละเป็นตัวที่บ่งบอกถึงสถานที่ต่างหากแล้วอีกอย่างก็คือที่เนี่ยฟรีด้วยนะพอพูดคำว่าฟรีนะคะคุณลุงไซบอกฟรีอะไรกันมีค่าใช้จ่ายนะฮาร์ลีย์ควินเดือดเลยค่ะหลังจากที่ลุงพยายามจะฆ่ากันเนี่ยโชคดีแค่ไหนแล้วที่ฉันไม่ตืบลุงนะบอกว่าอยู่ฟรีก็ต้องอยู่ฟรีสิลุงไซบอกแมนแกก็จำใจนะคะบอกตกลงพร้อมหนึ่งข้อเสนอก็คือให้เขาได้ร่วมทีมฮาร์ลีย์ควินฮาร์ลีย์เห็นลุงแล้วก็แบบลุงแกก็ไม่ใช่เล่นๆนะแบก5คนมาได้ไงเนี่ยไม่ใช่ธรรมดาแล้วแหละในตอนนี้ค่ะฮาร์ลีย์ควินก็ได้สมาชิกมาใหม่เพิ่มแล้วนะจบไปแล้วค่ะสำหรับตอนที่ 5 นี้ซึ่งก็ได้หายจากการอัพเรื่องนี้ไปนานเลยนะคะปัจจุบันในปี 2020 นี้นะคะฮาร์ลีย์ควินก็ดำเนินมาถึงซีซั่นที่ 2 แล้ว จะเห็นได้ว่าเธอเนี่ยหมกมุ่นกับโจ๊กเกอร์มากๆเลยนะ แต่ว่าในอนาคตเราก็จะได้เข้าไปส่องในจิตใจของไอวี่ด้วยนะคะ ก็มาติดตามตอนต่อไปนะคะ เอาใจช่วยให้ฮาร์ลีย์ควินเนี่ยประสบความสำเร็จกับเป้าหมายของเธอสักที แต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีอะไรผิดแผนอีกไหมนะคะสำหรับแฟนๆคู่นี้นะคะ poisonivy กับฮาร์ลีย์ควินเนี่ยตอนนี้ก็ได้มีฉากกุ๊กกิ๊กน่ารักน่ารักกันแล้วนะคะ ถ้าใครอยากไปรู้ว่าเป็นฉากไหนเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูในอีกคลิปหนึ่งได้นะคะ ก็ตอนที่ 5 ก็คงจบลงไปเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในตอนหน้านะ